ครับสวัสดีศรีสวัสดิ์นะครับพบกันเช่นเคยกับ KOV นะครับ เรามาดวลนะตะปุ้ยไปนะครับ skill 2ใส่มันเรียบร้อยคอขาดนะครับโอ้โห เก็บไปแล้วหนึ่งนะครับโอ้โหมาอีกโอ้โห ตะบั้นใส่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยโอ้โหไปนะครับไป คลิปไป เฮ้ย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาไงเอาไงโดนไม่เฮ้ยหนีดีกว่าหนีก่อนหนีก่อนหนีสองโอ้โหโดน stun โดน stun ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ววิ่งไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โตมาแล้วมันต้อง
1-1เนาะ1-1 1-1มาเลย1-1ถ้า1-1นะโอ้โหเราอาศัยป้อมเดี๋ยวเติมพลังก่อน จัดไปอาศัยป้อม3-1 3-1 3-1รอดไม่รอดรอดไม่รอดเรียบร้อยโดนป้อมมาดอกนี้2-1โดนตัดคอหอยขาด งงไปไต่ตาแตกเลยโอ้โห เรียบร้อยนะครับ
ว่ายตามันตายได้คุยกันร้อยเอ็ด
โอ้เก็บใจขาด
เลี้ยงมันจะพุ่มกับ
ไปต่อครับไปต่อไปดูกันต่อนะครับ เฮ้ยโดนสตันนะครับโอ้โห มาโดน ulti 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 ได้ไหม ulti ได้ไหม ulti โหลดอยู่โอ้โห เก็บไปแล้วหนึ่งลายเฮ้ยเฮ้ย หนีเว้ย ไม่เล่นเว้ยกลับมาอีกกลับมาอีกโอ้โห2 2 2 3มา3จะรออะไรเราหนีหนีสิหนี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 วิ่งจนหมาจุดตูดเลยไปไปเราไป โอ้โหเติมพลังสักหน่อย เดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวโดนผมรอป้อม3หรอ3หรอใส่3หรือ4 3หรือ4โดนไปแล้ว1 1เหลือ2เหลือ2อู้ ตายตาย พลังคืนชีพตายตายโดนป้อม ตุ้มโอ้โหเก็บไม่รอดเลยว่าดอกนี้ โอ้โห ประเทศไทยไทยแลนด์นะครับ ไป กลับบ้านดีกว่า รักเธอก่อนเคย ช้าไป เต็มขีดจำกัดแล้วครับ เดี๋ยวมาเจอ ตะบ้านกลางเลย เดี๋ยวก็ กกหูเลยโอ้โหมาสองมาโจมตีของเราเราก็ ใส่พานไปดิครับ ใส่พานไปเลย โอ้โหเขาตะลุยบอลกันเราต้อง เรียบร้อยโอ้โหหลบใส่ พุ่งหญ้าเรา ไม่เหลือครับดอกนี้ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือเต็มอัลบั้มเลยเอา ไปไหนดี โอ้ตอนนั้นกำลังจะวินแล้วป้อมกำลังจะแตกแล้วโอ้มาอีก โดนผมหน่อยเป็นไง3หรอ3หรอ3หรอ โอ้โหเหลือ2ใจเย็นรอ รอ skill สองโยนใส่ตั้ม ไม่โดนไว้โอ้โหมาสามมาสี่เอาเป็นไงเป็นไงโอ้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 ตายไหมตาย เรียบร้อย เรียบร้อยโดนเลยรอก่อน จะไปไหนรอดจะไปไหนรอด เอา โอเค เกียบไม่รอดเลยงานนี้โอ้โหเรียบร้อยนะครับวิน